วิธีการโอนเหรียญจาก Binance ไป Bitkub นะครับมีวิธีการทำยังไงบ้างและวิธีไหนดีที่สุดเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจ longlongthun ครับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการโอนเหรียญจาก Binance ไป Bitkub นะครับว่ามีวิธีการทำยังไงแล้วอันไหนมันดีที่สุดนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยถึงการโอนจาก Bitkub ไป Binance แล้วเนาะนะครับซึ่งการโอน Binance จาก Bitkub เนี่ยเหรียญมันจะมีให้เราเลือกเยอะกว่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องมาดู chain เนาะในการโอนใน Bitkub ว่ามันมีเหรียญไหนที่รับแล้วมูลค่าในการโอนค่า fee ในการโอนเนี่ยถูกที่สุดนะครับซึ่งอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยกังวลถึงปริมาณการโอนเงินของเราด้วยว่าถ้าเกิดไซส์มันใหญ่มากๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราไปใช้เหรียญที่มันมีความผันผวนสูงอ่ะมันก็จะมีผลกระทบต่อมูลค่าเมื่อเวลาเราโอนมาที่ Bitkub แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันในตัวหน้าแอปพลิเคชันเลยครับแล้วตอนนี้เราเข้ามาที่หน้ากระดานเทรดของ Bitkub แล้วนะครับก่อนที่เราจะทำการโอนกันเนี่ยผมอยากให้เพื่อน concern อยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือปริมาณการโอนนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือค่า fee นะครับว่าเนี่ยมันถูกที่สุดเนาะที่เราพูดถึงคืองี้ถ้าเกิดสมมุติเราโอนปริมาณแบบ 1,000 หรือ 10,000 บาทอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะใช่ไหมครับถ้าเกิดเราโอนจากเหรียญเล็กๆเงี้ยการสวิงของเหรียญมันก็ไม่ค่อยมีผลกับมูลค่าการโอนของเรานะครับก็อาจจะสวิงแบบ 5% 3% มันก็ไม่ได้ลดไปเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ มูลค่าเงินเยอะๆที่เราจะโอนมาจาก Binance มาที่ Bitkub เงี้ยนะครับสมมติ 100,000 หรือว่า1 ล้านอะไรเงี้ยนะครับแล้วราคามันมีการสวิงเกิดขึ้นสมมติ 10% เงี้ยเงินเราหายไปเป็นหลักแสนเลยนะครับหรือว่าเป็นหลักหมื่นมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือเรื่องแรกเนาะที่เราจะต้องกังวลอีกอันหนึ่งก็คือค่า fee นะครับว่าตอนนี้ที่เราพูดถึงว่าไหนมันถูกที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันคราวนี้ผมดูมาประมาณ3เหรียญเนาะที่คิดว่าถ้าเราโอนจาก Binance มาที่ Bitkub อ่ะมันจะมีค่า fee ที่ถูกนะครับอันแรกเลยก็คือ XRP นะครับอันที่2ก็คือ XLM นะครับอันที่3ก็คือ ZIL นะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันคราวนี้เราจะต้องไปดูกันที่ Binance ก่อนนะครับอย่างแรกเลยว่าถ้าสมมุติเราใช้ XLM เนี่ยค่าโอนเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเขาจะมีบอกอยู่เลยว่าถ้าสมมุติ Network นะครับที่เราจะใช้โอนไปที่ Bitkub เนี่ยต้องใช้เป็น Celer นะครับตัวนี้ XLM Celer ตัวนี้นะครับค่า fee มันอยู่ที่ 0.02 XLM นะครับตรงนี้เราก็ไปเปรียบเทียบดูกับราคาตัว XLM ในกระดานเนาะว่า มันมีราคาเท่าไหร่เป็นเงินบาทนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 7.2 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเสียแบบประมาณน้อยมากอ่ะ 0.02 XLM เราลองคำนวณดู นะครับ 0.02 คูณกับ 7.2 นะครับเราเสียประมาณ 0.14 บาทนะครับในการโอนถ้าเกิดเราโอนปริมาณ 1,000 หรือ 10,000 เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับในปริมาณที่ไม่ได้เยอะนะครับคราวนี้เราไปดู XRP ซิว่า XRP เป็นเหรียญอีกอันนึงเนี่ยที่ค่าธรรมเนียมมันถูกนะครับเขามีค่าธรรมเนียมในการโอนเท่าไหร่กดมาที่ XRP นะครับเข้าที่ Withdraw เนาะแล้วก็เลือก Network เป็น Network XRP นะครับเห็นเขาบอกว่าระยะเวลาโดยประมาณ 5 นาทีในการโอนนะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.25 XRP นะครับเราไปดูซิว่า XRP ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ XRP นะครับในกระดานของ Bitkub เนาะก็อยู่ที่ 25 บาทนะครับ25 บาทคูณ 0. เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 0.25 เนาะ คูณกับ 25 บาท อ๋อ XRP นี่ 6 บาทเลยในการโอนนะครับเพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมของ XLM เนี่ยถูกกว่านะฮะก็ลองไปดูอีกเหรียญนึงสิเหรียญ ZIL นะครับอันนี้ 1.6 นะ 1.6 บาทต่อเหรียญหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูในฝั่งของการโอนเพราะว่าการโอนเนี่ยต้องคิดค่าฟรีจากฝั่งที่ Exchange ที่เป็นคนโอนมานะครับเราก็พิมพ์ไป ZIL นะครับแล้วเราก็เลือก Network ของ ZIL เนาะเขาคิด 0.2 อ่ะ 0.2 ZIL อยู่ที่ประมาณ 1.6 นะครับเราลองคูณดูซิว่า ถ้าเป็น 0.2 นะครับคูณกับ 1.6 เนาะราคาเมื่อกี้ อยู่ที่ 0.32 นะครับ 0.32 เนาะ ดังนั้นค่าโอนของ XLM เนี่ยถูกที่สุดถ้าเกิดเราใช้การโอนจาก Binance มาที่ Bitkub นะครับเดี๋ยวเราจะลอง test กันโดยใช้ XLM นะแต่ถ้าเกิดเราโอนปริมาณเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนใช้เป็น stable coin ดีกว่าก็จะเสียค่าธรรมเนียมสูงหน่อยนะครับอย่างสมมุติเราต้องไปดูของใน Bitkub ก่อนว่า Bitkub เนี่ย USDT เนี่ยครับ เขาใช้ network อะไรในการรับนะครับ เราต้องกดไปที่เข้ามาที่กระเป๋าเงินเนาะกระเป๋าเงินของฉันนะครับแล้วก็เลือกเป็น stable coin นะครับเนี่ย USDT นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ฝากนะครับกดไปที่ฝาก แล้วก็โอเคสร้าง address นะครับของ Bitkub เนี่ยเขาจะมีแต่ ERC 20 นะครับในการโอนมาเราก็ไปดูใน Binance ซิว่าถ้าสมมุติ ERC 20 เนี่ยเราเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเท่าไหร่นะครับ ก็คือนี้ ERC 20 เห็นไหมครับ35 USDT เราลองคำนวณดูคร่าวๆถ้าเกิดเราคูณดู35นะครับ35คูณกับตอนนี้1 USDT โดยประมาณก็ประมาณ 33.2 หรือ 3.3 อะไรเงี้ย ก็ประมาณ 1,100 นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราใช้เงินประมาณแบบ1ล้านในการโอนมูลค่าข้ามมาอย่างเงี้ยนะฮะมันค่อนข้างคุ้มเนาะเราก็จะเสียแค่ประมาณแบบ 0.1% เองในการโอน1ล้านคูณกับ 0.1% เท่ากับ1,000 ถูกละเพราะนั้นประมาณค่าธรรมเนียมในการโอนของเราประมาณ 0.1% นะครับก็ค่อนข้าง make sense ถือว่าโอเคเลยในปริมาณเงินที่มันเยอะๆนะครับคราวนี้เราไปลอง test ดูกันว่าถ้าสมมุติเราใช้ XLM ในการโอนเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับก็กลับไปที่หน้าตัว wallet ก่อนนะครับของตัว Binance เนาะ เข้ามาที่ wallet ก่อนนะครับแล้วก็ขยับลงมานะครับขยับลงมาดูที่ตัว spot เนาะ spot ของเราว่าตอนนี้ผมมีเป็นตัว stable coin ที่เป็น USDT อยู่เนาะนะครับเราจะทำการแปลงตัว USDT ตรงนี้เป็น XLM ก่อนนะครับก็เข้าไปที่หน้ากระดานเทรด เข้าไปที่หน้ากระดานเทรดแล้วก็เลือกอะไรไปก่อนก็ได้เสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือกเป็น XLM นะครับ USDT แล้วก็กดเข้าไป ปึ๊บนะครับลงมาด้านล่าง เราจะทำการซื้อ stablecoin เนี่ยเป็น XLM เพื่อทำการโอนจากตัว Binance มาที่ Bitkub นะครับแล้วก็ซื้อที่ Market ได้เลยนะครับ จะได้รวดเร็ว เรากดไปที่ Market ปุ๊บแล้วตรงนี้นะครับ XLM ก็ได้ทำการซื้อมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราทำการโอน XLM ตรงนี้ไปที่ Bitkub กันนะครับโดยที่เข้าไปที่ตัว Wallet ก่อน Wallet หลักก่อนเนาะแล้วก็เลือกที่ Withdraw นะครับด้านบน Withdraw แล้วก็เลือกเหรียญเลยเหรียญเป็น XLM นะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีขึ้นมาแล้วว่าเรามีอยู่ 64 XLM นะครับกดไปเลยอันต่อมาเราต้องเลือก Network ให้ถูกต้องก่อนนะครับก็คืออันนี้ เขาบอกว่าประมาณ 10 นาทีเนาะซึ่ง Network ของตัว Stellar XLM เนี่ยเราจะต้องดูตัว Memo ให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้า Memo ไม่ถูกต้องเนี่ยเงินอาจจะสูญหายได้นะครับอันนี้เพื่อนๆจะต้องระวังกันด้วยนะครับ แล้วเราก็เลือกเหรียญตรงนี้เป็น XLM นะครับแป๊บนึงนะอ่ะนี่ฝากเหรียญเนาะใช้ XLM นะครับตรงนี้แล้วเราก็ทำการ copy address ตรงนี้นะครับ copy แล้วก็เดี๋ยว copy memo อีกทีหนึ่ง มากรอกได้เลย ใส่เข้ามาแล้ว แล้วก็ memo แล้วก็ไป copy มา คัดลอกตรงนี้แล้วก็เอามาใส่ตรง memo ด้านล่าง นะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเราทำการโอนเลยทั้งหมดเนาะ XLM ที่เรามีก็คือ64นะครับค่าฟรีที่เราต้องเสียคือ 0.02 XLM นะครับตรงนี้เขาจะแจ้งไว้ว่าเดี๋ยวมันมีการหักเกิดขึ้นนะครับเราก็กด withdraw แล้วก็กดได้เลย confirm เนี่ยเราก็เช็คดูว่า address มันถูกไหมเช็ค3ตัวแรกแล้วก็3ตัวหลังเนาะก็คือ GBS นะครับแล้วก็ RP3 เราก็ไปดูใน Binance ดูใน Bitkub นะครับ GBS เห็นไหมแล้วก็ RP3 โอเคอย่างนี้แสดงว่าถูกต้องแล้ว แล้วก็ทำการ confirm ในการโอนได้เลยกด continue ก็จะมีให้ code security ตรงนี้นะครับในการ confirm เราก็ไปเอาเลขจากตัวเบอร์โทรศัพท์ของเราหรือไม่ก็อีเมลนะครับตรงนี้ มา เดี๋ยวรอดูที่ว่ามันขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ขึ้นว่า complete เนาะ withdraw require submit เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือ waiting approve ก็คือรอการอนุมัตินะครับในการโอนแล้วกด complete ไปคราวนี้มันก็จะขึ้นเป็น pending เนาะรอไปด้านล่างนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเรากด confirm ในการโอนตอน 4:31 นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะกี่นาทีเนาะถึงจะเข้าก็จะมาแจ้งในตัวอีเมลเรามันก็จะตึ้งๆขึ้นมานะครับเดี๋ยวนั่งดูกันเลยแบบ real time นะครับว่าใช้กี่นาที เมื่อกี้เหมือนมีอีเมลเนาะแจ้งเตือนมาในตัว Bitkub ของผมอะว่ามีเงินเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูซิว่า XLM เข้ามาไหม มันบอกว่ามีเงินเข้ามาแล้วโอเคเห็นไหม Stellar XLM เข้ามาแล้วนะครับ 63.98 ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีเองในการโอนนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมไม่ถึงบาทเลยประมาณ 0.1 กว่าๆนะครับ ที่เมื่อกี้เราคำนวณกันนะครับ อันนี้ก็เงินเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลอง refresh ตรงนี้ดูซิว่ามันขึ้นเป็น finish ไหม ยัง processing อยู่นะครับ ในฝั่งของ Binance ก็ยัง processing อยู่ แต่ในฝั่งของ Bitkub อ่ะมัน complete ละเข้ามาแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการโอนเหรียญเนาะจากตัว Binance มาที่ Bitkub นะครับ เพื่อนๆก็ลองไป test กันดูได้ แล้วสรุปความรู้ในวันนี้กันนะครับ ท่านเพื่อนจะโอนเงินจาก Binance มาที่ Bitkub นะครับ โดยที่ปริมาณเงินไม่ได้เยอะมาก ก็สามารถใช้ 3 เหรียญที่เราพูดถึงได้ก็คือ ZIL นะครับผม XLM แล้วก็ XRP นะครับ ซึ่ง XLM เนี่ยค่าธรรมเนียมถูกที่สุดเลยก็คือไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะโอนในปริมาณเยอะอย่างเช่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็น stable coin ดีกว่านะครับ มูลค่ามันจะได้ไม่สวิงมากนะครับ ไม่ใช่โอน 1 ล้านมาถึงกระเป๋าเงินที่ Bitkub เหลือ 9 แสนอะไรเงี้ยนะฮะคราวนี้เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์ก็ได้นะครับของ YouTube หรือว่าใน Inbox นะครับของลองทุนได้เลยใน Facebook นะครับและถ้าใครที่ชอบเนื้อหาดีๆนะครับที่เรารวบรวมมาให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Technical Market นะครับวันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ